ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสภาพอากาศค่ะช่วงนี้ต้องเตือนกันหน่อยนะคะเพราะว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนหลายจังหวัดเลยนะคะ50กว่าจังหวัดให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะคะตั้งแต่4ถึง10กันยายนนี้ค่ะคุณผู้ชมโดยทางปภ.มีหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด58จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะให้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนตกเพิ่มขึ้นตั้งแต่4ถึง10กันยายนนี้ค่ะเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบนแล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยซึ่งจะมีกำลังแรงด้วยนะคะดังนั้นต้องเตือนกันค่ะจังหวัดที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือมี16จังหวัดนะคะอย่างเช่นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่อุตรดิตถ์สุโขทัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี20จังหวัดอย่างเช่นขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรภาคกลางมี15จังหวัดอย่างเช่นสมุทรปราการนนทบุรีเพชรบุรีและภาคใต้เตือน7จังหวัดอาทิภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชค่ะส่วนกรุงเทพมหานครค่ะทางปภ.เตือนให้ระวังน้ำท่วมขังแล้วก็ขอให้ติดตามเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะขณะเดียวกันล่าสุดทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีโทรหารือกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงแนวทางในการป้องกันน้ำท่วมขังซึ่งทางกทมก็ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลให้ช่วยประสานหน่วยงานต่างๆมากำจัดผักตบชวาที่กีดขวางทางระบายน้ำค่ะทางพลเอกประวิตรก็เลยมอบหมายไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมชลประทานกรมเจ้าท่าให้ร่วมกันดำเนินการเรื่องนี้ด้วยแล้วก็มอบหมายไปยังศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมจัดกำลังพลมาช่วยกันกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะรวมถึงในคลองหลักและคลองสาขาด้วยส่วนทางผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะวันนี้ก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่าทางพลเอกประวิตรโทรมาถามเรื่องการลอกคูคลองเพราะว่ากทมได้ขอให้ทหารเข้ามาช่วยดำเนินการทั้งหมดเนี่ย13 คลองด้วยกันเพราะว่ามีผักตบชวาจำนวนมากและกำลังเจ้าหน้าที่ของกทมฝ่ายเดียวเนี่ยไม่เพียงพอค่ะ
อันนี้ท่านพลเอกประวิตรก็กรุณาโทรศัพท์มาถามเรื่องการลอกคูคลอง เพราะว่าเราขอให้ทหารช่วยลอกเพราะว่ามันจะมีอยู่ 13 คลองบางที่ผักตบเยอะมากแล้วกทมกำลังไม่พอ ท่านก็ยินดีมาช่วยก็เริ่มลงไปดำเนินการแล้วฮะแล้วท่านก็ได้ดูแลท่านบอกดูแลทั้งประเทศเลยแต่ว่ากทมท่านก็ช่วยดูแลให้แล้วมีอะไรท่านบอกให้โทรไปหาตอนนี้ก็ไม่ได้มีกังวลอะไรครับ
เส่วนสถานการณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทวันนี้นะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทลงพื้นที่ไปตรวจจุดเสี่ยงบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ หลังจากกรมชลประทานแจ้งเตือนบอกว่าสัปดาห์หน้าอาจจะมีการปล่อยน้ำลงท้ายเขื่อนถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ดังนั้นก็ต้องเร่งป้องกันโดยการอุดท่อ แล้วก็มีการเสริมคันดินกั้นน้ำที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทค่ะ
ค่ะก็ปภ.เตือนนะคะเกือบทั้งประเทศเลยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ยาวไปจนถึง10
ค่ะ
กันยายนนะคะต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมด้วย
ค่ะ